เฮ้ยเอ้ย บาทไม่บาทไม่บาทนะฮะโอเค วันนี้นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับมาเข้าครัวของเฟรมนะครับ โอเค คุกกี้ชิววันนี้นะฮะสิ่งที่ผมจะทำเมนูที่อยากจะแนะนำนั่นคือเมนูที่ทำได้ง่ายแสนง่ายเพราะว่าเราใช้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเมนูบะหมี่ทงคัตสึนั่นเองนะครับเราก็จะใช้เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่หาได้ทุกครัวเรือนง่ายมากอย่างที่ผมกำลังจะใช้อยู่นี้นะครับ โอเค วันนี้เราจะเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเตรียมเครื่องปรุงไว้แล้วนะครับพร้อมกับเตาต้มน้ำที่กำลังร้อนได้ที่อย่างแรกนะครับขอแนะนำเครื่องปรุงที่แสนง่ายกันก่อนเลยมีหัวหอมใหญ่ผักชีหอมนะครับแครอทนะแค่นี้เองแล้วก็เนื้อหมูที่ต้มแล้ว มาดูกันกระเทียมด้วยมาดูกันนะฮะว่าเราทำอะไร
Everybody listen all over the world. I got a story about my favorite girl.
Oh, my baby's sexy for show.
แกะแล้วครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยนะครับ วิธีการแกะซองนี้ เลือกหน่อยเลือกหน่อยไอ้พวกเศษที่แบบว่าหล่นๆเนี่ยเราเก็บไว้นะเอาไว้โรยปิดท้ายมันจะได้กรอบ นะฮะเอาหมูลงไปลวกหน่อยจริงๆแล้วมันต้องเป็นหมูสดนะฮะ แต่นี่เพื่อความไวไงเวลาเราน้อย ต้มไปเลยครับมันจะได้คลุกเคล้ากับเครื่องแกง
Boy, why you tripping like that? You think 'cause you're tricking, you get it just like that. Wait a minute.
ครัวของผมนี่ต้องออกแบบมาเป็นแบบพิเศษนะครับหลุมซิงค์มันต้องใหญ่และก็ลึกแบบ2 step เพื่อการล้างจานของผมมันจะสะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมตะแกรงคว่ำจานครับไงโอ้โห น้ำจะไหลลงซิงค์ไม่กระเด็นเปียกออกไปข้างนอกและปรับระดับการใช้งานได้อย่างเหมาะสมด้วยครับ
Drop to my knees. Wait a minute. Now he be blowing up my phone like you know me. Oh no. Be leaving messages.
นี่ฮะพอมันเริ่มสุกแล้วเราก็จะได้ บะหมี่ทงคัตสึนะฮะ เราก็เอาเศษที่ผมบอกนะครับให้เก็บไว้นะครับ กรอบๆโรยนี่ บวกกับซอสญี่ปุ่นราดนะครับ ด้านหน่อย เค็มๆนิดๆนะ มันจะมีสีดำๆพริกไทย เรียบร้อยครับได้มีทงคัตสึ ง่ายๆชิวๆ ไปทานกันให้ นี่
You roll. Who you think you're jiving? You disturbing my flow.
Why you be bugging?
สุดยอดครับ เมนูนี้ถ้าให้เป็นคะแนน เอาเป็นดาวดีกว่าถ้าเต็ม 10 ดาวนี่ขอให้ 9 พอ อีกหนึ่งนี่เผื่อชมตัวเองไงเอา 9 พอครับ 9 ก็โอเคแล้วผมชอบเมนูนี้นะครับ ยังไงเพื่อนๆทุกๆคน หรือว่าท่านผู้ชมที่กำลังดูกันอยู่ ลองไปทำทานกันได้นะครับ ง่ายมากครับ ผมเชื่อว่าครัวทุกๆคนก็มีครับ แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่พิมพ์จะมัวแต่ทานอาหารไป แล้วคุณผู้ชมจะหิวเปล่านะครับ ผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของฟิล์มก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไป ขอขอบคุณนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ครับ TrueMove H 3G พัทและ Wi-Fi ครับ Star Mart ใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัว และเครื่องใช้ไฟฟ้าเตก้าครับ และสปอนเซอร์อื่น ๆ อีกที่มาสนับสนุนรายการของเราขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ และผู้สนับสนุนใจดีทุกท่านด้วยนะครับเอาละครับ วันนี้ผมขอจากทุกท่านไปพร้อมกับบะหมี่ทงคัตสึอันแสนอร่อย และสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนไปชิลที่ไหน และทำเมนูอะไรให้กับคุณผู้ชมคอยติดตามด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้ากับรายการชิลเอาท์ครับราตรีสวัสดิ์ครับ